ไป โอ้ ขับให้มันนิ่มหน่อยดิ ดูครับการขับของน้องครับ
อย่าเก่งโง่ มันจะเห็นมันเยอะ
เกียร์สองนะเนี่ย ให้เกียร์สอง ตัวนั้นก็วางไม่ต่ำนะครับ วางไม่ต่ำ หน้าก็ไม่กลม ตัดอีกรอบ ตัดอีกรอบก็ได้มันจะได้หมุนง่าย ถอยไปนู่นอีกรอบ
ต้องเดินหน้าใช่ไหม แหวบแหวบ
พอถอยก่อนถอยไปอีกรอบ นู่นร่องนู่นนั่นแหละ เกียร์ นู่นฝั่งนู่นอีก ร่องนู่น อ๋อ ดูขา เอ้ยสูตรใหม่ครับสูตรใหม่
โอ้ลืมบอล
เอ็กใส่เกียร์อะไร
ที่สอง
เออ นี่จะตกรถนั่นเนี่ย โอ้ โห
เป็นไรพี่
หัวโขกกันไปตัวเนี้ยดูอะ หัวโนเลยอ่ะ แกล้งลูกพี่เหรอ
มันใช้แค่ลูกพี่โง่โง่
ดูอะถ่ายได้สวยนะ พอ หักขวาให้สุดเลย พอ เครื่องร้อนมากเลย เสร็จไหมวันนี้นี่
ฮะ
เสร็จไหม
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ถ่ายได้สวย กี่ไร่
ไม่รู้ก็กันพี่
ยกเลยยกเลยยกเลยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเรายกให้สุดเลยแล้วเราก็ม้วนขึ้นไปเลยเดี๋ยวมันจะเราไม่ต้องจอดอ่ะเข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเรายกเลยยกลาอากาศเลย
โอเค รอบหน้า
มันจะได้ไม่เสียเวลาตรงที่เราจอดนี่แหละอย่างตรงนี้ถ้าเราไม่มีรถเราตีวงกว้างๆเลย ตีวงไปกว้างๆแล้วก็พอลงปุ๊บเราก็ไม่ต้องจอดเหมือนกัน หักเลยกะระยะแล้วก็หัก เอาลงเลยที่นี่เอาลงเลย ลงเลยนั่นแหละ ไม่ต้องจอด ดูครับดูฐาน ไงง่องเลย หัวโนเลย
หัวโนเลย
จ้าหัวโนเลย ตีจับหัวก็ดูดิ โนไหม เนี่ย
เอ้ยแดงเลย
ไอ้นุ่น <laughs> มันกัดตกหลุม นี่ก็จะฝุ่นๆหน่อยครับ แล้วต้นมันนั่นล่ะแม่
ต้นมันแล้วก็ยกออกให้จ้ะเวลาเราถ่ายได้ใจเราก็
ยกไหม
ยกค่ะแล้วเวลาเราถ่ายแล้วเราก็ยกมาใส่ตรงที่เราถ่ายแล้ว
อ๋อ นึกว่าจะเอาทิ้งเอ้ามันดับทำไมอ่ะ ฝุ่นฝุ่น ฝุ่นมากเลย ขับเก่งนะถือว่าขับเก่งนะ แต่ก่อนเป็นไหมแม่
แต่ก่อนจะแบบไม่ได้ไถแต่ว่าขับรถเฉยๆไงขับเวลาส่งไปสวนไปนาไปอะไรเงี้ยจะขับส่ง
ขับส่งได้แต่ก่อนขับส่งได้แต่ไม่เคยไถแบบนี้
จ้าจ้า ไม่ไถเพราะว่าเรียนไงไม่ค่อยไม่ได้วางอยู่ก็เลย
อ๋อ
ได้ไม่ได้ไถ
เพิ่งมาเป็น
ค่ะเพิ่งมาเป็นช่วงไถอาหารในช่วงที่เป็นลาย ไถก็เพิ่งไถ2-3 ครั้งนี่แหละ เมื่อนั้นพ่อไปรับจ้าง20 ไร่ก็ไปช่วยไถได้อยู่ สัก 4-5 ไร่นี่แหละ
ดูอะ สอนครั้งเดียวเองดูอะเป็นแบบ ทำตามเลยอะ เขาดูรอบนี้จะทำตามไหมบอกว่ามาถึง ฝั่งนี้แล้วไม่ต้องจอดรถเขาดูจะทำตามไหม จะจำได้ไหม คอยดูนะครับ
พ่อน่ะไม่ค่อยสอนเนี่ยพ่อบอกว่า เวลาพ่อทำก็จำมาว่าดูเอาอะว่า
พ่อให้ทำเองนะครับ
ใช่พ่อไม่ค่อยมีเวลามาสอนคือบอกให้ทำเอาเองเลย
นี่พอดีว่างครับก็เลยมาสอน เนี่ยเคยดูนะ ขึ้นปุ๊บ เอาผานขึ้นเลยขึ้น นี่ สุดยอดสุดยอด โอ้แก้วแก้ว คือตอนแรกน้องจะจอดอยู่ตรงนั้น แล้วก็ถึงเอาผานลงนะครับ แต่ทีนี้ไม่ต้องแล้ว บังกล้องแม่ นี่ ตรงนี้ก็ถึงเอาปุ๊บลงเลยครับ หน้าก็ไม่คลุม ดูครับ ไถ ดินนี้ไถง่ายนะครับดินทราย ไถง่าย นี่ไถเกียร์สองนั่นเนี่ย ไถได้สวยกว่าผมอีก ดูดิ ร่องแบบเสมอเลย ร่องแบบเสมอมากเลย แล้วก็ฝั่งนี้อีก อันนี้ปลูกวันไหนนี่แม่หรือว่าเราต้องไถอีกรอบไหม
พ่อว่าบางทีจะปลูกพรุ่งนี้ละมั้ง
ฮะ
เราจะปลูกพรุ่งนี้
ยกร่องปลูกเลยนะ
ใช่จ้ะ
เอาไม่ไถตากดินก่อนบ่
เพราะว่าเราไถหัวมันก็เหมือนมันตากดินแล้วรอบนึงไง
โอ้ โอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ